ที่ประชุมสนชนะครับรับร่างหลักการกฎหมาย เจ็ด ฉบับแล้ว ติดตามจากคุณเพ็ญพรพิพัฒน์โนไทยรายงานสดเข้ามาครับ
ค่ะคุณพิมพ์ณภัทรคะหนึ่งในเจ็ดฉบับคือร่างพรบจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองที่สนชใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงในการพิจารณาค่ะ ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติพิจารณาร่างพรบจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองที่หัวหน้าคสช.เสนอซึ่งร่างกฎหมายฉบับนี้มีความคิดเห็นแตกต่างจากผู้พิพากษาค่อนข้างสูงจนทำให้ตุลาการศาลปกครองจำนวนหนึ่งร้อยหนึ่งคนต้องเข้ายื่นหนังสือขอให้สนช.ชะลอการพิจารณาแต่ที่สุดที่ประชุมได้เดินหน้าพิจารณาต่อ สมาชิกสนช.อภิปรายตั้งข้อสังเกตการถึงสถานะของกรรมการตุลาการศาลปกครองหลังจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิ้นสุดไปว่ายังคงมีอยู่หรือไม่และไม่เห็นด้วยกับบทบัญญัติในมาตรา สิบสอง มาตรา สิบสาม และมาตรา สิบสี่ ที่เป็นการเขียนกฎหมายลักษณะละเมิดสิทธิ์ของกรรมการตุลาการศาลปกครองที่อยู่ในตำแหน่งอีก เจ็ด คนซึ่งจะสิ้นสุดวาระในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้สิ้นสุดวาระก่อนกำหนดและเห็นว่าควรมีการทำประชาพิจารณ์ในเรื่องนี้ก่อน พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรียุติธรรมยืนยันถึงความจำเป็นในการปรับปรุงร่างกฎหมายนี้เพื่อให้องค์ประกอบของคณะกรรมการตุลาการศาลปกครองมีความสมบูรณ์
การตุลาการศาลปกครองผู้ทรงคุณวุฒิให้สอดคล้องกับความเป็นจริงและความเป็นไปได้ ในการได้มาซึ่งกรรมการตุลาการศาลปกครองผู้ทรงคุณวุฒิ อันจะเป็นการสนับสนุนให้กระบวนการทำงานขององค์กรภายในศาลปกครองเป็นไปด้วยความราบรื่น
ที่สุดแล้วที่ประชุมลงมติรับหลักการร่างพรบจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองด้วยคะแนน หนึ่งร้อยสามสิบต่อห้า งดออกเสียง สิบ พร้อมตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาพิจารณา สิบเจ็ด คนกำหนดกรอบการทำงาน หกสิบ วัน ค่ะยังเหลือกฎหมายที่จะต้องพิจารณาอีก สาม ฉบับนะคะแต่รัฐมนตรีที่ต้องชี้แจงนั้นติดภารกิจจึงต้องเลื่อนการพิจารณาออกไปก่อนค่ะคุณพิมพ์ณภัทรค่ะ